ไปติดตามการลงพื้นที่ของมท.1 กันครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เยือนนครพนม ติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี และพิธีห่มผ้าพระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครพนม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี และห่มผ้าพระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครพนม นอกจากนี้นะครับ ทางผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย มีนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนให้การต้อนรับครับ
โดยในเวลา 10 นาฬิกาค่ะ นายอนุทินชาญวีรกุลและคณะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยมีนางทัศนีชาญวีรกูล และนางรุ่งนภาเตชะวิบูลย์เป็นประธานกฐินสามัคคีที่วัดดงคราม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีการแห่ขบวนทอดกฐินสามัคคีมายังบริเวณวัด และได้ทำพิธีทางศาสนาสำหรับยอดองค์กฐินในครั้งนี้นะคะ มีผู้ร่วมทำบุญเป็นเงิน 5,000,959 บาทค่ะนอกจากนี้ยังมีโรงทานแจกจ่ายอาหารเครื่องดื่ม ให้กับผู้ร่วมงานได้รับประทานฟรี อิ่มท้อง อิ่มบุญ จากนั้นก็ได้พบปะพูดคุย รับฟังปัญหา พร้อมทั้งขอบคุณและให้กำลังใจแก่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและกลุ่มแม่บ้าน อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ที่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนค่ะ
จากนั้นเวลา 11:30 น.ได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุพนมวรวิหาร อำเภอธาตุพนม เพื่อประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ห่มผ้าองค์พระธาตุพนม โดยได้เขียนชื่อลงบนผ้าห่มพระธาตุก่อนที่จะนำเวียนรอบองค์พระธาตุพนม3รอบ ซึ่งวัดธาตุพนมวรวิหาร ถือเป็นสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดนครพนมและของคนไทยทั่วประเทศ รวมถึงคนประเทศเพื่อนบ้านด้วย